บอกรักแบบนี้อย่าหาทำ มีหลายคนนะครับที่กำลังอึดอัด อยากจะเผยใจ อยากจะบอกรักออกไป อยากจะบอกว่าชอบอ่ะ เฮ้ย มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมก็เคยเป็นเมื่อสมัยตอนป.4 จำได้ละเอียดเลยคือโอ้โหอยากจะไปบอกรักแบบยังไงดีฝากเพื่อนเอาไปให้อะไรเขียนจดหมาย เราคิดเต็มไปหมดเลย แต่เอ๊ะอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งบอกว่าชอบ อย่าเพิ่งบอกว่ารัก จนกว่าคุณจะแน่ใจว่าเขาชอบคุณ จะอึดอัดแค่ไหนนะครับ ก็ต้องเก็บไว้ก่อน ถ้าเราอยากได้ใจเขามากพอ จงกลับมาที่ตัวเรา เพิ่มเสน่ห์ตัวเราเยอะๆในทุกๆด้าน เช่น แต่งตัวให้ดูดีนะครับ ดูสะอาดสะอ้าน พูดจาให้น่าฟัง น่าชื่นชม คุยให้เป็น คุยให้สนุก สร้างรายได้ สร้างอาชีพเสริม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราแบบเฮ้ย เราจะได้มีเงินไปซื้อของขวัญให้เขา ซื้อสิ่งต่างๆให้เขา ที่บางครั้งก็จำเป็นที่จะต้องมีไว้บ้างนะครับ นั่นคือเสน่ห์ที่คุณต้องทำและ เมื่อเราเพิ่มเสน่ห์แล้ว แล้วก็อย่าลืมเริ่มทำคะแนนไปเรื่อยๆเนี่ย มันคู่กันมันจะทวีคูณ วันหนึ่งเขาแบบเริ่มหันมามอง เริ่มชอบเรา เริ่มรักเราแล้ว บอกตอนนั้นมันได้ใจแน่นอนครับ